โปรโมทละครก่อน
ครับผม
ขายของก่อนอ่ะ character ของบิว
ขายของก่อน
ครับ
ตรงวิว
เอายังฮะ
เอาเลย
เอาแล้วนะครับ
ไปเลย
ครับผมก็รับบทเป็นดั่นครับ ดั่นมหิทธาครับ
อืม
character ก็จริงๆก็พยายามที่จะเอาเอาความเป็นตัวเองใส่ไปในบท เพราะว่าบทมันจะเป็นคุยกับพี่เวอร์พี่เวอร์บอกว่าอยากจะให้เล่นแบบเอาตัวเองใส่ไปด้วยฮะ
อืม
บทมันก็จะแบบ feel แบบกระล่อนกระล่อนเจ้าชู้หน่อย เพราะว่าเราจะแบบเป็นสายสืบไปสอดแนมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
จะแบบไหลลื่นเหมือนปลาไหลอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เออ ไอ้นี่ก็คือตัวจริงของเราที่เรามาใส่ว่าเรานู่นนี่นั่นหรอ
เอาใส่ไปนิดๆหน่อยๆฮะนิดๆ
อ๋อโอเคโอเค
อ๋อนิดนึงเนาะ
หน่อยๆ
ก็
นิดนึง
ใช่
เห็นบอกว่าของของเราไปใส่ เออหรือว่าตัวจริง
<laughs> หมายถึงแบบเออเอาตัวเองเติมไปนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างงี
เออ อ๋อความเป็นขี้เล่นทะเลนโอเคนะ
้ขี้เล่นผมเป็นคนขี้เล่นอยู่แล้วไง
เออก็คือง่ายเลย
อืม ง่ายมันก็ง่ายนิดนึง แต่ถามอย่างนี้เริ่มยากแล้ว
ยังไง <laughs> ทำไมนี่ถามแล้วยากเลยเหรอเออคือยังไงบ้างครับร่วมงานกับแบบพี่ๆนักแสดงน้องๆนักแสดง
เอ้ย <laughs> ง่ายง่ายครับ โหต้องบอกว่าจริงๆอ่ะ
ในเรื่องเจ็ดประจันบานหลายคนเลย
เจอมาทุกคนแล้วฮะ
อืม
จะไม่เจอก็แค่น้องกายกับพี่เป้
พี่เป้โห
แต่ก่อนถ่ายทำเราก็ได้ไปเวิร์กช็อปกัน
ครับ
แล้วก็ได้ไปพูดคุย พี่เป้น่ารักมาก
อืม
คือแบบเห็นเขาในทีวีหรือในภาพยนตร์อย่างเงี้ย
ก็เนาะ
ตัวจริงก็น่ารักแบบนั้นเลยอ่ะเออ
อืม อืม
ตอนแรกมองภาพพี่เป้เป็น
น่ารักมากครับ
เป็นยังไงที่เราที่ที่บิว
เป็นยังไงเออ
ตอนแรกมอง ก็เห็นก็มองว่าพี่เป้น่าจะประมาณนี้แหละครับ
น่าเชื่อถืออะไรอย่างนี้
อืม ประมาณไหนประมาณนี้คืออะไร
เออ เออน่าจะจะน่ารักประมาณนี้
น่ารักแล้วพอเจอล่ะน่ารักกว่าไหมหรือยังไง
น่ารักไง น่ารักกว่า
อ๋อโอเค
บางทีก็ติงต้องนิดๆนะ
<laughs> ก็จะมีมุมอะไรของของเป็นในของของของพี่เป้เนาะเออ
<laughs> เขาก็มีความเป็นเด็กแบบความของเขาอ่ะ เออพี่เป้น่ารักมากเลยแบบดูแบบว่าพอแกสดใสสดใสก็ดูแกแบบไม่
เออ เออ อืม
ไม่ไม่แก่ครับ
มีบอกมีอะไรเราในเรื่องแบบมีในการแสดงในวงการอะไร
แนะนำอะไรบ้าง
พี่เป้พยายามที่จะแบบว่า
อย่างนี้ไหมเรามีพี่เป้บอกไหมครับ ก็อยู่มานาน
เหมือนเหมือนไม่ไม่ไม่คอยบอกน้องๆไม่ไม่ถ้าน้องไม่ปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แต่พี่เป้เขาจะเป็นคนที่ทำให้ดูมากกว่าว่าแบบหนึ่งเลยก็
อ๋อ
เขาก็เรียกเข้าเซตเขาก็ไปเลยไม่ไม่ได้อิดออดหรือแบบคือเป็นนักแสดงที่ดีมากๆครับ
อืม อืม
เขาร้องเพลงให้ฟังบ้างไหมคะ
ร้องเพลงไหมมีไหมมาเล่มาเล่หรือ
ร้องเพลงอะครับ
อ้าวเขามีเพลงซิงเกิลเยอะนะ
มีตอนช่วงตอนช่วงถ่ายทำมีซิงเกิลที่เขากำลังจะปล่อยพอดีเป็น
เออมอร์ฟีน
อ่าได้ฟังแล้วเหรอ
ไม่ไม่ใช่มอร์ฟีนครับ
อ๋อไม่ใช่มอร์ฟีนหรอ
เออก่อนหน้านี้จะเป็น
แต่
เออคาวบอยคาวบอยทองหล่อครับ
คาร์บอยอ๋อทำบอยทองหล่อของ
ก็ได้เปิดให้ฟังแล้วก็มีเกริ่นๆร้องๆบ้าง แล้วก็จะมีพี่สุเมธพี่สุเมธเอากีตาร์มาเล่นมาร้อง
เออ อืม
แล้วก็มีน้องเออน้องกายน้องกายก็เอากีตาร์ไปร้อง
อืม
ดูว่างนะฮะกองนี้เนาะ
นะ
อืม
เนี่ย
เออแล้วไปบู๊กันตอนไหนดูว่า
แล้วเราไปอะไรแล้วเราไปเล่นอะไรดนตรีอะไรยังไงกับเขาไปแจม
จ๋า ร้องอย่างเดียวครับร้องให้น้องกายดีดกีตาร์บิวก็ร้องเพลง
เรามีเราลอง อืม
ใช่ครับ ว่างว่างแบบจังหวะว่างๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ฉากบู๊ถึงระดับไหนบ้าง
มีบู๊ไหม
บู๊เหรอครับบู
เอาเอาบูบิวบิว
๊บู๊ส่วนมากจะเป็นบู๊ที่แบบว่าจะมีผสมผสานที่แบบตลกเข้าไปด้วยครับ
อืม
ไม่อาจจะแบบว่าไม่ได้แอคชั่นจ๋าขนาดนั้นแต่ ก็จะมี
ก็
มันจะมีพวกเอฟเฟกต์ ระเบิดหรืออะไรอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันจะตุ้มตามเยอะมากครับเรื่องนี้
แต่ของเราโดนอะไรไหมโดนเอฟเฟกต์หรือมันบู๊มันต้อง
เก่งครับไม่โดนระเบิดอะไรครับ
อ๋อ
เขามีท่วงท่าอะไรประจำตัวไหม
เราเก่งท่วงท่าเออหลังแชมป์เขาบอกเขาต้อง
อ๋อ
อะไร
ยิงอะไรเขาต้อง
เขาเรียกว่าอะไรไม้ตาย
อ๋อของ
เอออะไรอย่างเงี้ย
ไม้ตาย
บิวของบิวจะเป็น
ของบิวมีไหม
จะเป็นเก่งแบบว่า ระยะระชะไอระยะประชิดครับ
ระยะ
ก็จะเป็นบูมือหรือว่ามีดสั้นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ อืมอืมอืม
เก่งศิลปะ
ใช่ครับ
เก่งศิลปะป้องกันตัว
ป้องกันตัวอะไรอย่าง
ใช่จะไปทางนั้นมากกว่า
อืม
สบายเลย
เออ
มีพาดคิวไหม
อย่าง อะไรนะจ๊ะ
มีเอฟเฟกต์มีอะไรไหมผ้าคิวผิดคิวอาจจะแบบปึ้ง
พาดคิว พาดคิวพาดคิว
มีมีอย่างเดียวที่
อ่าอ่าเล่าเล่าเล่า
ที่ทำให้เสียเวลาถ่ายบ้าง
คือ
เราต้องปลอมตัวเป็นใส่ชุดเออบุรุษพยาบาลพยาบาลนะครับ
อืม
และทีนี้ บู มีเตะ <laughs> เป้าแตก
เอาไป
เป่าขา
แล้วมันขาดคือแบบ โอ้โห ขาดแบบเยอะมากอ่ะคือก็ต้องเสียเวลาถอดไปเย็บอะไรอย่างเงี้ยเพราะ
อืม
เป็นคนเป้าคมเหรอคะ
ว่าไม่มี spare ไม่ได้เป้าคมครับ
เป้าคมเหรอหรือเป้ามันยังไงอะเบล
กางเกงมันฟิตหรือว่าบิว
เออกาง กางเกงมันไม่ยืดกางเกงมันไม่
บิวฟิต อ๋อมันไม่ยืด
มัน
ยืดใช่
พอเรา
ไม่ยืดมันมัน
ใช่
ออกแรง
ตอนตอนนั้นรู้สึกยังไงคะวิววิวไหมคะ
มันรัดมันตึง
ครับพอปาดปุ๊บก็ปิดเลย
มันยัง เย็น
ติดเลย
ใช่
ก็เบรกการถ่ายแล้วไปทำไม่เสร็จเขาก็มาถ่ายใหม่
ไปซ่อมกางเกง
ใช่ครับนั่นแหละมันมีจังหวะนั้นที่จำว่ามันเสียเวลา
ใช่ป่ะอ๋อ ครับ
เพราะว่าเราก็บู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 จะจะจบอยู่แล้วปาดเรียบร้อยเลย
อืม
โดนแซวขนาดไหนคะในกอง
ครับก็ขำกันนะครับเขาก็ขำกัน
คนอื่นนะคะมีใครเป้าแตกไหมคะ
ไม่มีนะฮะน่าจะมีบิวคนเดียวนี่นะครับ
มีคนเดียว
เพราะบิวจะออกแล้วมีแยก
ต้องโทษกางเกงต้องโทษกางเกง
ต้องโทษกางเกง
เออ
เออ
คือ
กางเกงโถไม่ยืดว่า
เออ
แล้วแล้วเรื่องนี้มีโอกาสได้โชว์ร่างทองบ้างไหมคะ
ตีเลย ร่างทองของแท้
ร่างทองถอดเสื้ออย่างเงี้ยฮะผมไม่เห็นมีใครถอดเสื้อคน
เออ ก็ต้องสามารถไปใส่เสื้อกั๊กอะไรอย่างงี้ไหมพี่
อ้าวเหรอ เห็นผู้ชายเยอะๆ
ใช
บิวเนาะใน
น่าจะ
่
นี้มัน
มี
มัน
ส่วนมากมัน
เวอร์ชันเดิมมันก็ไม่ได้มีอะไรหรอก
ด้วยมันเป็นซีรีส์ด้วยฮะ มันจะเล่าเรื่องไวหน่อย
อืม
แล้วมันไม่ไม่ได้แบบเกริ่นตัวละครอะไรมากมายขนาดนั้นเพราะบางคนเนี่ยปุ๊บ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 แล้วก็ไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ อืม อืม แต่อืมแต่ถ้ามีอะไรอย่างเงี้ยให้ถอดให้อะไรเราพร้อมไหมร่างทองของเราโชว์ได้อะไรไหม
เฮ้ยมัน มันต้องถามคนอื่นนะสิ
อืม
ถ้าถามตัวเองเราก็ถอดได้ตลอดแหละ
อ๋อแล้วมันมี
คือคือ
ถาม
ไหมล่ะ
เราต้องถามคน
คนอื่น
เออ
ข้างๆเราหรือเปล่า
หมายถึงเขากล้าดูหรือเปล่า
เออเขากล้าดูหรือเปล่าแค่นั้นเอง
เออ แล้วมันมีไหมล่ะแปดแพ็คซิกแพ็คหกแพ็คเจ็ดแพ็คมีไหม
มันก็ไม่ได้มีขนาดนั้นหรอกครับ
อ๋อเป็นวันแพ็คอยู่เหรอ
อืม มันก็ไม่ถึงกับวันแผก
ห้าแผกครึ่ง
เออ ห้าแพ็คครึ่งเหรอหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสาม
เออ แล้วอยากดูซิกแพคต้องไอ้น้องแทน
น้องแทนโอ
โอ้ไอ้นนท์ลำบึกแน่นอน
เออ
ใช่
อ่ะ
แต่เขาขาวิ่งแล้วชวนเขาชวนเราวิ่งป่ะ
อ่าวิ่งชวนวิ่งชวนวิ่งไหม
ใครอะ
แทน
แทนอ่ะ
ไปวิ่งตอนไหนอะนะ
ไม่รู้
ไม่รู้ผมเล่นผมส่วนมากไม่ค่อยได้วิ่งครับ
เรา
จะมีวิ่งก็ไปวิ่งตามงานช่องอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อเวลามีงาน
อ่าแล้วก็ส่วนมากเตะเตะฟุตบอล
อืม
เตะฟุตบอลตีแบดครับ
อืมอ่ะ
ว่าจะไปเล่นเทนนิสกับพี่แจมอยู่เหมือนกัน
เล่นเทนนิสกับพี่แจมอ๋ออ่ะ ให้พี่บิวฝากหน่อยเนาะสำหรับเจ็ดประจัญบานนี้ครับจะได้ติดตาม
ครับผม ครับผมก็พรุ่งนี้แล้วนะครับ เจ็ดประจัญบานตอนแรกนะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนนะครับไปดูกันนะครับ จะได้รู้ว่าพวกเราไม่ได้ติดหล่อนะครับ รับรองว่าตลกแน่นอนครับ
อ่า
ฝากด้วยนะครับ เจ็ดประจัญบานครับ
อืมอ่ะ
อ่าเดี๋ยวขออัปเดต
ความรัก
วาเลนไทน์วาเลนไ
ความรัก
วาเลนไทน์ความ
ทน์ปี
วาเลนไทน์
รัก
ความ
ยังไง
นี้
รักอ่
คะ
ได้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 มอบดอกไม้กี่วาเลนไทน์แล้ว
า
นัด
คะ
เพิ่งคบกันปีกว่าๆเองจ้า
ปีกว่าอ๋อ
อ่ามีมีมีนัดเดทกันที่ไหนยังไงคะ
ติดงานกันทั้งคู่เลยจ้า
เออ
อ๋อเอ้าอย่างนี้วาเลนไทน์ก็คือ
ก็อาจจะเป็นวันอื่น
เฟล วันอื่นเหรออืมก็แสดงว่าบิวยังไงบ้างกับอะไรให้ความสำคัญไหมหรือว่าถ้าเรามีงานอะไรเราก็แบบหลีกได้อืม
ใช่ครับ หนึ่งเลยเราก็ให้ความสำคัญนะครับ
ครับ
แต่ แต่ก็พยายามจะทำทุกวันให้มันดีที่สุดแหละครับเพราะว่า
อืม
มันก็ เราก็มอบความรักให้กันทุกวันเนาะ
อืม
แต่วันวาเลนไทน์มันก็เป็นวาเลนไทน์มันเป็นวันพิเศษของวันแห่งความรักอ่ะเราก็อยากจะทำอะไรพิเศษพิเศษให้แฟนแต่อ่ะเราก็ต้องทำงานก่อน
อืม ครับ
เขาก็ต้องคาดหวังว่าอาจจะต้องมีอะไร
อืม อาจจะมีเซอร์ไพรส์
อ่า
เซอร์ไพรส์
ดอกไม้ดอกกุหลาบหรือของขวัญ
อย่าว่าแต่เขาคาดหวังเราก็คาดหวังเหมือนกัน
เขาก็อ๋อ
เราไม่อยาก
เออ
อืม
ได้เหรอ
เออแต่ก็คุยกันแล้วว่ามันพอน้องก็ติดงาน เราก็ติดงาน
ก็บิวก็ทีมงานอ๋อ
เราติดงานตอนกลางวันน้องติดงานตอนกลางคืน
อ๋อก็เลยไม่ได้มี airtime
เออ ก็เดี๋ยว
เราน่าจะตามไปมา
เออก็คุยคุย
หรือเราจะมีเซอร์ไพรส์
อ่าก็คิดอยู่ครับกำลังหนักใจอยู่ว่าจะทำอะไรให้เขาดี
อืม
อืม
ยังไม่ได้วางแผน
อืม
ครับ
อืมคือแสดงเป็นคนชอบเซอร์ไพรส์เหมือนกันชอบทำเซอร์ไพรส์
ถ้าทำได้ก็ทำให้ได้ครับ
อืม
อืม
ถ้าแบบว่างอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะทำให้มันดีที่สุดแหละครับแต่ ถ้ามันไม่ว่างก็ไม่อยากให้เขาคาดหวังเพราะว่าจะได้ไม่ผิดหวัง
อืม ครับ
จริงๆอยากให้ทุกวันเป็นวัน
วันวาเลนไทน์ความรัก
เออมันเออวันแห่งความรักอ่ะมันก็อยากจะแบบทำทุกวันให้มันดีที่สุดแหละ
แต่บางคนก็อาจจะเออถ้าคนมีแฟนมันก็อาจจะแบบมองว่าสำคัญนะอะไรอย่างเงี้ยเออว่าเออวาเลนไทน์ปีปีละครั้งอะไรนี้สิบสี่กุมภา
สำคัญ อืม อืม
เราก็คือไม่ได้อะไรขนาดนั้น
ไม่ ไม่ได้อะไรขนาดนั้นครับ
อืม
แต่ซ่าไม่รู้ <laughs> ซ่าแต่ซ่าผู้หญิงอ่ะผู้หญิงส่วนมากเขาจะคาดหวังกับวันวันพิเศษพิเศษเนาะ
เขาก็ อืม วันพิเศษอืม
แต่อย่างบิวเนี้ยวันเกิดวันครบรอบวันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
บิวไม่ได้คาดหวังอะไรขนาดนั้นเราอยากจะทำทุกวันที่เราได้เจอกันได้อยู่กัน
อืม ครับ
ได้เห็นหน้ากันอย่างเงี้ยอยากจะให้มันเป็นวันที่สำคัญทุกวันของเรามากกว่า
อย่างที่มันเป็นวันพิเศษสำหรับเราอะเราเคยลืมไหมคะ
โอ้ไม่ไม่เคยลืมนะครับ
อืม
ไม่เคยลืมหรือไม่กล้าลืม
ไม่ไม่กล้าลืมครับ <laughs> ใช่ไม่กล้าลืม ก็ผู้ผู้หญิงเขาชอบเขาจำเก่งครับ
อืม
ไอเราจำไม่ค่อยเก่งแต่ห้ามลืมแค่นั้นเอง
อืม หรอ
เขามีเตือนมีอะไรยังไงส่งแบบว่าส่งสัญญาณอะไรยังไงไหมคะ
อ๋อ
โอ้ไม่ไม่ไม่ครับ
อืม
ไม่ไม่แต่ก็จะมีสะกิดบอกบ้างอย่างวาเลนไทน์เราก็ อยู่เฉยเขาก็คุยนะโอ้วาเลนไทน์ปีนี้ไม่ได้
ไม่ได้เจอ
เออไม่ได้เจอกันเลยสตาร์ติดงาน
พูดลอยๆ
พูดลอยๆอืม
อืมอย่างนั้นแหละเขาเตือนแล้วครับ
แต่ต้องมีย้อนไหมพี่บิวหรือไม่ไม่
เขาเตือน